สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ Frame จากช่อง FB FreeDay ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถเข็นแคมปิ้งยี่ห้อ DoD ครับ ซึ่งเจ้ารถเข็นตอนนี้เป็นรถเข็นที่ผมใช้งานประจำเลย ใช้งานมาประมาณ 2 ปีแล้วล่ะ ได้มาตอนนั้น 4,900 บาทครับผม เป็นรถเข็นขนาดใหญ่ขนาดความจุ 150 ลิตรนะครับ ขนาดเมื่อเก็บความสูงจะอยู่ที่ 80 เซนติเมตรนะครับ ขนาดเมื่อกางความยาวรถเข็นจะอยู่ที่ 95 เซนติเมตร ส่วนความกว้างจะอยู่ที่ 53 เซนครับผม ความสูงขนาดกลางอยู่ที่ 60 เซนติเมตรครับผม นี่คือสเปคของเจ้ารถเข็น DoD นะครับ รับน้ำหนักได้สูงสุด 100 กิโลกรัมครับ ซึ่งรถเข็นแคมปิ้งเป็นอีก item หนึ่งที่สำคัญเวลาเราไปแคมป์นะ ถ้าเราได้จอดรถไกลที่กางเต็นท์เราก็อาจจะต้องขนของไกลหน่อย ถ้ามีรถเข็นช่วยนะครับ ก็จะเอาพวกเต็นท์พวกกล่องอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับใส่รถเข็นแล้วก็ลากไป ก็จะสะดวกเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็รถเข็นเราสามารถ adapt ทำเป็นโต๊ะได้นะครับ เพียงแค่ซื้อแผ่นโต๊ะมาใส่เพิ่ม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูตอนท้ายคลิปละกัน เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานเจ้ารถเข็น DoD กันเลยครับ ภายนอกของเจ้ารถเข็นนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับเพื่อนๆ น้ำหนักรถเข็นคันนี้อยู่ที่ 15 กิโลกรัมครับผม ถือว่ามีน้ำหนักเยอะใช้ได้เลย ต้องใช้พื้นที่จัดเก็บเยอะด้วยนะครับ แต่มันก็สะดวกเวลาเราไปแคมป์ จะได้ไม่ต้องแบกของไกลนะครับ ข้างในที่ให้มาด้วยนี่ก็จะเป็นผ้านะครับ ผ้าคลุมรถเข็น เดี๋ยวผมจะเอาไว้ข้างนอกก่อน วางไว้นี่ก่อนแล้วกัน นี่จะเป็นแผ่นรองภายในรถเข็นนะครับนี่ จะเป็นแผ่นเหมือนคล้ายๆมีไม้อยู่ข้างในนะครับ แผ่นแข็งๆ รถเข็นจะมีตัวล็อกอยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆ เป็นตัวล็อก แบบนี้นะครับ แล้วก็ต้องปลดออกก่อนนะ นี่ครับ อันนี้จะเป็นผ้าคลุมรถเข็นจะมีซิปอยู่ตรงนี้ รูดซิปออกเลย โอเค แล้วก็ดึงผ้าออกได้เลยครับ ปึ๊บ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อน มาดูวิธีการกางครับ กางง่ายมากครับ ดึงขาออกนะครับ แยกออกจากกันอย่างนี้ แค่นี้ครับ เราก็ผลักลงนะครับ ผลักตรงกลางลง นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ตรงนี้จะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับเพื่อนๆเอาแปะได้เลยนะ มีสองฝั่งนะครับ ตีนตุ๊กแก แปะไปเลย อันนี้จะเป็นที่ลากนะครับ ส่วนแผ่นรองเต็นท์ถุงเต็นท์นะครับ ถ้าไม่ได้ใช้เราก็ยัดไว้ในนี้นะเผื่อมันหาย เรามาวัดขนาดจริงกันครับ ขนาดใช้งานจริงนะครับ จนถึงสุดตรงนี้ ขนาดความยาวอยู่นี่มันถึงแค่ 92 เซนนะครับ แต่ก็ถือว่าใหญ่อยู่ นะครับ ดูความกว้างกัน ความกว้างวัดให้เห็นเลย ความกว้าง 50 เซนนะครับ ความสูงอันนี้เอาดันไปให้สุดเลยนะ อยู่ที่ 36 เซนติเมตรครับผม ความสูง 36 เซนนะครับ ประมาณนี้ ภายนอกนะครับเพื่อนๆ นี่มีตากระต่ายอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูข้างใต้ครับ ตรงนี้เป็นผ้าสามารถถอดซักได้นะครับ ข้างใต้ก็จะเป็นโครงเหล็กนะครับ เหล็กอย่างหนาเลย รับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลกรัมครับผม มาดูตรงล้อ นี้ก็จะเป็นล้อยางนะครับ มีที่ล็อกให้ ล้อยางเหมือนกันทั้งหมด 4 เส้นครับผม ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นยางแบบเหมือนยางแข็งๆนะครับเพื่อนๆ ราคา 4,900 ก็ค่อนข้างสูงอยู่ มาดูตรงนี้ครับ ที่ลากรถเข็น สามารถดึงออกได้นะครับ ตรงนี้ นี่ดึงออก แล้วก็ หมุนมาล็อกไว้ตรงนี้ ปึ๊บอย่างนี้นะครับ นี่ล็อกไว้อย่างนี้ได้ ตรงนี้ก็สามารถดึงออกได้นะครับ มันเป็นเหมือนตัวล็อกนี่ครับ สามารถผลักซ้ายผลักขวาได้นะครับ เวลาเราลากรถเข็นเนาะ มาดูตรงล้อครับผม ล้อยางจะมีที่ล็อกล้อให้ด้วยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะเหมือนกัน นี่ครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะล็อกเพื่อนๆหมุนมาทางนี้นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์อยู่ คำว่ามันเป็นลูกกุญแจล็อกนะครับ นี่ครับ ล็อกล้อ ถ้าล็อกล้อแล้วมันก็จะไม่ขยับนะเพื่อนๆดู เห็นไหม นี่ล้อไม่หมุนเลย เวลาเพื่อนๆไปจอดรถเข็นเราไม่อยากให้มันไหลก็ล็อกได้นะครับ มีที่ล็อกเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ แบบนี้เลย เรียบร้อยครับ เราวางแผ่นท็อปไว้ทำเป็นโต๊ะกินข้าวก็ได้นะครับ แล้วก็อี้มาวางด้วย นี่ครับ มา เก้าอี้หนึ่งตัว โต๊ะ โอ้โห นั่งสบายชิวๆเลยครับนี่ นั่งชมบรรยากาศนะครับทำอะไรกินไว้ด้วย เหมาะเลยนะครับ สำหรับเจ้ารถเข็น DoD คันนี้ถือว่าอเนกประสงค์ครับผม เดี๋ยวเราไปดูคลิป footage ที่ผมเคยใช้รถเข็น DoD ขนของกันดีกว่าครับ ว่าการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับ ขนของได้เยอะขนาดไหน ไปดูคลิปกันเลยครับ ตีนตุ๊กแกก่อนนะครับเพื่อนๆนี่ แล้วก็ดึงขึ้นดึงตรงกลางนะครับ มันจะมีห่วง ดึงขึ้นแบบนี้ดึงขึ้นเลย แล้วก็ผลักตัวนี้ลงนะครับผลักลง ดึงขึ้นผลักลง แล้วก็หักสองข้างเข้าหากันได้เลยนะครับ แค่นี้ครับ ส่วนอันนี้ก็ พับไว้นะครับ ตรง ที่ลากรถเข็นก็พับลงไปนะครับ แล้วก็ให้มันลงล็อกโอเค ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวรถเข็นแคมปิ้งยี่ห้อ DoD ราคา 4,900 บาท จุของได้เยอะขนาดนี้ เพื่อนๆคิดว่าคุ้มค่าหรือไม่เนาะ สำหรับผมผมคิดว่ามันราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นแบรนด์เนาะแบรนด์ยี่ห้อ DoD ของเขาบางชิ้นก็จะราคาสูงแบบนี้แหละ ลองชั่งใจพิจารณาดูนะครับ 4,900 บาท เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบไปก่อนนะครับ ครั้งต่อไปผมจะเอาอุปกรณ์แคมปิ้งชิ้นไหนมารีวิวมาแนะนำให้เพื่อนๆชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย